สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไก่ทอดบ่าวเบียร์สาขา2นะครับ
แบงค์นะคะ
พบกับพวกเราเช่นเคย วันนี้แดดมากเลยนะครับ
แดดร้อนมากนะคะ เมื่อกี้เราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จกันนะ
ครับผม กินกับยังนะ
กินกับ เอียงอ่ะ หมูน้ำตก
หมูน้ำตกนะครับ
หมูน้ำตกค่ะ
แซ่บมาก
กินจะเลียมือเลียตีน อุ้ย เลียมือนะคะ กินข้าวหมด3ห่อ
ไม่ค่อยจะหิวเลย
ธรรมดาซะที่ไหน
ทอดไก่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูไก่กันเลย อันนี้นะครับ อันนี้น่องติดสะโพกนะครับ แล้วก็ปีก แล้วก็น่อง แล้วก็โครงไก่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โห อย่าง แดดมากเลยนะครับ แดดแดด พระอาทิตย์ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย อันนี้พี่ร้านข้างๆก็เพิ่งมานะครับ อันนี้เป็นชาบูเสียบไม้นะครับ วันนี้ทาโกะไม่มานะครับ ส่วน ป้าหมึกแกจะมาสายนิดนึงนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ แดดมาก น่าจะหมดหน้าฝนแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็จะแดดมากๆเลย
วันนี้ร้อนมาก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 
เห็นพี่ๆเขาบอกกันว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ จะขายของดีมาก เพราะว่าคนจะออกมาซื้อของนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มันสิ เศร้าซ่าเนาะ
แมน
เศร้าซ่าแล้วก็ มืดเร็ว
เขาบอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งคนกับมดแล้ว
และ ครับผม
หน้าหนาว
และก็เป็นช่วง เกี่ยวข้าวเนาะ
แมน
คนก็สิบ่ค่อยมีเวลา
เกี่ยวข้าวแวงกับกอบก็ต้องไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่นะคะ
บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดอาหาร คนอาจสิมาซื้อของหลาย
ก็ขายคนเดียว
ของ
แบงค์ไปขายแทนแม่ แม่ไปเกี่ยวข้าว ธุรกิจ
ส่วนใครมีอะไรจะถามก็เม้นใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์นะครับคลิปต่อไป
ไปรอดูตอนช่วงไลฟ์กันนะคะ ว่าวันนี้ 50 โลของพวกเราจะหมดไหมนะคะ
ครับผม
อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ